สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่เขื่อนป่าสัก เมื่อมาถึงก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมที่หลับที่นอนก่อนนะครับ จากนั้นก็เตรียมเบ็ดของเราให้พร้อมสำหรับการตกปลา มากลางคืนแบบนี้จะต้องมีตัวช่วย ผมจะใช้สติกเกอร์เรืองแสง ไม่ใช่ สติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน 20 บาทเลยนะ จากนั้นผมก็จะตัดเป็นแผ่นแล้วเอาไปติดกับยาง เสร็จแล้วเอาไปประกอบกับปลายคันเบ็ด เวลาส่องไฟมันก็จะเหลี่ยมแมบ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 แบบนี้เลยนะ กลางคืนปลาเข้าดี แต่ว่าวันนี้ลมมันแรงมาก เราก็นอนพักเอาแรงมาตกตอนเช้าดีกว่า พอถึงตอนเช้าบรรยากาศคือดีมาก แสงอาทิตย์อ่อนๆยามเช้าทำให้เราสดชื่น แต่ว่าลมก็ยังแรงอยู่ ในช่วงเช้าเราจะลงสักสองสามไม้ก่อนกลับบ้านนะครับ พอกลับถึงบ้านเราก็เอาปลาที่ได้มาขัวเกล็ด ขัวเกล็ดเป็นภาษาอีสานท้องถิ่นนะ ไปตกปลารอบนี้ถึงจะได้ไม่เยอะ แต่ก็ได้มากพอที่จะทำกับข้าวหลายมื้ออยู่ จากนั้นก็ผ่าท้องเอาไส้เอาขี้มันออกนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะบั้งนะ บั้งถี่ๆเลยนะครับ ปลากะมังปลาตะเพียนแถวบ้านผมผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะเรียกว่าปลาขาวนะ และลักษณะของปลาพวกเนี้ยก้างมันจะเยอะมาก ดังนั้นเราต้องบั้งถี่ๆ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ